เธอเป็นของฉันคือฮอน มาจูบกันเลย
네. 와, 정말 너네 자꾸 그러면
อย่าทำอย่างนี้นะคะ
나 운다.
จะร้องไห้แล้วนะ
뽀뽀해.
네, 아니요.
ไม่เอาดีกว่า
오늘 너무 와주셔서 감사하고
วันนี้ขอบคุณที่มานะคะ
네, 정말 제가 그런 자격이 될지 모르겠지만 그런 멋진 기록을 받아도 되는지 잘 모르겠어요.
คือไม่รู้ว่าผมดีพอที่จะรับอันดับที่ทุกคนให้มาค่ะที่ได้อันดับหนึ่งนะคะ
태국은
ประเทศไทยนะคะ
정말 정말 멋진 나라인 것 같아요.
เป็นประเทศที่เจ๋งสุดๆเลยอะค่ะ
매너 있고
นิสัยดีนะคะ
착하고
ใจดีด้วย
섹시해요.
เซ็กซี่ด้วยนะคะ
그래서 나빴어.
แล้วก็จะบอกว่าทุกคนก็เลยไม่ดี
바보들.
โง่
조규현 내 거야, 일로 와.
Kyu Hyun เธอเป็นของฉันมานี่เลย
가지마 조규현.
อย่าไปสิคิวฮอน
여러분 사랑합니다.
รักทุกคนนะคะ
봄라쿤 막모아.
방금 함성 소리 기록 세울 뻔했는데 조금 못 찾았어
เมื่อกี้เนี่ยเราได้เกือบได้อันดับหนึ่งเสียงกรี๊ดแต่
아니, 우리 팬들은 무슨 남자끼리 뽀뽀하는 걸 이렇게 좋아해.
ไม่ได้อะค่ะ ทำไมแฟนคลับชอบให้พวกเราจูบกันเนี่ย
자, 짧게 할게요.
เอาสั้นๆนะคะ
저는
ผมอะครับ
태국에서 처음 여러분을 뵀던 걸 너무 아직도 생생하게 기억해요.
ผมยังจำวันที่เราเจอกันครั้งแรกในประเทศไทยได้นะครับ
그날 이후로 제가 믿을 수 없는 일들이 많이 벌어졌는데
หลังจากนั้นสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะมากเลยอะครับ
아시아 투어,
เอเชียทัวร์นะคะ
유럽 투 어,
ไปยุโรปด้วยอะครับ
남미 투 어,
แล้วก็ South America
월드 투 어,
แล้วก็เป็น World Tour มาเลยอะครับ
이 모든 투어들의 가장 기본을 지켜주고 뿌리를 지켜준 건
คือรากของทัวร์ทั้งหมดนี้คือ
바로 처음에 왔던 이 태국이 아닌가 싶어요.
เป็นประเทศที่นี่ครับเป็นประเทศไทยเหรอครับ
여러분 앞으로도 쭉 함께 해주세 요.
หลังจากนี้ไปอยู่กับผมตลอดไปนะคะ
ทุกคนอย่าลืมทุกคนอย่าลืมความรักของผมนะครับ ขอบคุณครับ ชีวอน씨가 다 받아주세요, 규현 씨.
จีวอนกอดให้เขาสิคะคิยอนมานี่สิคะ
그래요, 규 현 씨 일로 와요.
왜?
ทำไมก็บอกผมเฉยๆล่ะ
저 기요. 톡이요.
พี่คะนี่เรียกว่า back hug นะคะ
톡이요.
นี่ไม่ come back มีความสุขโอเคครับโอเค